คุณจะต้องได้หลายล้านไลค์ถึงจะเข้าไปอยู่ในบ้าน TikTok สุดหรูหราได้แต่บางคนก็มีแค่โชคดี
Hmm.
เช้าวันใหม่ในครอบครัวยากจนเริ่มต้นแบบเดิมเสมอๆแต่ถ้ามีติ๊กต็อกเกอร์อยู่ในครอบครัวแล้วล่ะก็เตรียมตัวเจอเรื่องไม่ธรรมดาได้เลยแม่ขาพ่อขาเอายิ้มหน่อยค่ะโบกมือทักทายด้วยค่ะอย่ามาเกะกะขวางทางหน้าเมเบิลไม่มีอะไรจะมาหยุดติ๊กต็อกเกอร์ได้หรอกใช้เพลงและเอฟเฟกต์พิเศษพิเศษเข้าไปครอบครัวนี้จะต้องสนุกสนานมากแน่ๆเราจะต้องประสบความสำเร็จและจะต้องกลายเป็นไวรัสเมเบิลได้เข้าไปอยู่ในบ้าน TikTok สุดหรูหราแล้วหนูไปก่อนนะคะพ่อขาแม่ขาแล้วเจอกันนะคะแล้วลูกของเราจะไปไหนกันล่ะเนี่ยก็ยังไม่ได้กินอาหารกลางวันเลยนี่โอ้คลิปสนุกดีนี่ของหนูนะคะพ่อ ครับตามสบายเลยนะครับคุณเมเบิลพักผ่อนได้เต็มที่เลยครับโอ้ความฝันเป็นอย่างนี้นี่เองสินะงั้นไปเดินดูให้ทั่วๆบ้านก่อนดีกว่าเพชรพลอยเทียมผ้าไหมและสีทองโซฟีรู้ทุกๆอย่างเกี่ยวกับแฟชั่นและสไตล์ต่างๆนานาเออนี่เด็กใหม่เหรองั้นเธอก็ออกไปจากเฟรมของฉันเลยนะความจนของเธอจะทำให้คลิปของฉันพังพินาศส่วนลีอานั่นก็ทำงานที่นี่เธอคือกูรูเครื่องสำอางและน้ำหอมจ้าสวัสดีจ้าฉันเมเบิลนะความงามคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของฉันจ้าฉันขอทำงานก่อนนะจ๊ะ เออนี่มีปาร์ตี้หรือยังไงกันเนี่ยเปล่าจ้านี่คือถิ่นของแบรนดอนจ้าท่าเต้นของเขานั้นฮิตระเบิดระเบ้อทุกๆท่าสวัสดีค่ะฉันเมเบิลนะนี่นี่เธอทำตามฉันนะเยี่ยมมากเยี่ยมมากเมเบิลไว้เจอกันนะ ฉันจะต้องจัดเตรียมสถานที่ทำงานด่วนจีเหมือนกันลีอาน่านั้นตกแต่งสถานที่ของเธอด้วยสีทองแวววาวแต่ของเมเบิลนั้นเรียบง่ายกว่าเยอะขาตั้งกล้องคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับติ๊กต็อกเกอร์ใครจะสนล่ะว่ามันทำมาจากอะไรจริงปะล่ะติ๊กต็อกเกอร์ที่ร่ำรวยน่ะมีแม้กระทั่งไฟชนิดพิเศษพิเศษแต่ว่าเมเบิลก็รู้วิธีสร้างความพิเศษให้กับคลิปวิดีโอเหมือนกันมางั้นก็ลงมือกันเลยและจะต้องมีกล้องด้วยติ๊กต็อกเกอร์ที่ร่ำรวยน่ะไม่มีปัญหาเรื่องนั้นหรอกเด้ออ่าส่วนเมเบิลก็ไม่ได้มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ก็มีกล้องนี่ถึงอายุจะประมาณร้อยปีก็เถอะ แสงพร้อมกล้องพร้อม action โซฟีกำลังถ่ายคลิปเกี่ยวกับแฟชั่นทำให้เทรนด์หลักๆใน TikTok มีชีวิตชีวาขึ้นมาและนี่ก็คือการไลฟ์ที่สุดยอดสุดๆพร้อมที่จะดูลุคใหม่ของฉันหรือยังคะการแปลงโฉมสุดจึ้งจะทำให้คุณตกตะลึงอย่างแน่นอนค่ะโซฟีน่ะคือเจ้าแม่แห่งรันเวย์เลยล่ะจะบอกให้อืมฉันน่าจะเอาอย่างเธอบ้างเนาะเมเบิลก็มีไอเดียสำหรับคลิปวิดีโอของเธอแล้วเหมือนกันโอเคโอเคพร้อมนะคะคุณคิดว่าชุดพลาสติกสีสันสดใสเป็นยังไงบ้างล่ะคะราคาถูกๆแต่ว่าตาสมากๆเลยค่ะคราวนี้ก็เป็นตาของกระดาษทิชชู่แม้แต่โซฟีก็ทำอะไรแบบนี้ไม่ได้นะจะบอกให้ทำอะไรของเธอเนี่ยฮือเมเบิลเธอใช้กระดาษในบ้านนี้หมดเกลี้ยงเลยเหรอโถ่โอ้ยเลียนาทำชุดสุดจึ้งของฉันพังพินาศหมดเลย ลีอาน่ากำลังแบ่งปันเคล็ดลับความสวยความงามของเธออยู่ เมเบิลก็มีเคล็ดลับความงามเหมือนกันเด้อสิบอกให้ และคนทั้งโลกก็กำลังจะได้รู้ อะไรกันล่ะเนี่ย กระเป๋าเครื่องสำอางของเธอดูไม่ได้เลยฉันขอไม่ยุ่งด้วยละหรูหราหรือว่าราคาถูกล่ะ อะไรจะชนะกันนะ
Oh no.
โอ้ยแย่แล้วสิพลาดอย่างแรง ตกถังขยะมาเหรอเนี่ยเฮ้ยยายเมเบิลถ้าเธอใช้กล้วยแทนครีมอะนะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้แหละเธอเอ้ย แบรนดอนคือความหวังสุดท้ายของเธอซะแล้วล่ะ เขาจะช่วยให้ความโด่งความดังของเธอนั้นไม่เสื่อมคลายสวัสดีครับทุกคน นี่คือการเปลี่ยนชุดแบบฉับไวครับผม มามาเรามาทำด้วยกันเลยสิ ทำอะไรของเธอนะเมเบิล
What?
มันไม่ใช่แบบนี้สักหน่อย วันนี้จะมีคนกดไม่ถูกใจให้กับแบรนดอนมากเป็นประวัติศาสตร์เลยล่ะ แค่นี้ทุกคน นี่คือเทรนด์ใหม่บน TikTok เชียวนะ คุณก็ชอบมายากลเหมือนกันใช่ไหมโซฟีทำได้ทุกๆอย่างเพื่อยอดวิว แม้กระทั่งเรียนรู้วิธีลอยใน อากาศ
What's happening?
โซฟี เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ว้าว อยากจะทำเป็นบ้างจัง นี่ง่ายมากๆเลยจ้าเมเบิลก็แค่ซ่อนอยู่ในผ้าห่มแล้วก็วิ่งหนีให้ทัน โอ้ยให้ตายสิ มันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยนะที่จะวิ่งตามเทรนเนี่ย ถึงเวลาพักกลางวันที่บ้าน TikTok สุดหรูหราแล้ว วันนี้มีอาหารทะเลจ้า กินให้อร่อยนะ โซฟีรู้ว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ แค่จะต้องเลือกส่วนผสมที่ถูกใจแค่นั้น ทาดา เรียบร้อย ซูชิของฉันเสร็จละ ส่วนลีอาน่านั้นจะกินของสุดหรูหรา นั่นก็คือหอยนางรมนั่นเอง ว้าว ไอเดียเจ๋งเป้ง ที่นี่ก็กินกันได้เลยจ้าเพื่อนจ๋า จ้าเอสาวๆ พวกเธอกินอะไรกันอยู่หรอ ขอชิมหน่อยได้ไหมอ่ะ นี่ห้ามจับนะ นี่มันอาหารสำหรับคนร่ำรวยอย่ะ พร้อมไหมโซฟี เราจะต้องได้หลายล้านไลค์แน่ๆเลย ฮึไม่มีทาง เมเบิลไม่มีทางยอมแพ้หรอก อาหารทะเลอย่างนั้นเหรอ เป็นไงเป็นไง ชอบกันไหมจ๊ะ จับมาสดๆวันนี้เลยนะคะเนี่ย อีกลิ่นเหม็นหึงเลย จมูกคนร่ำรวยอย่างฉันรับไม่ได้หรอก โอ้โห พวกอินฟลูเอนเซอร์นี่บอบบางก็เสียจริง แถมถูกใจอะไรยากแสนยาก ส่วนแบรนดอนนั้นก็ไม่เคยเปลี่ยน เขาจะต้องเต้นอยู่ตลอดเวลา แต่เมเบิลเข้ามาขัดจังหวะ แบรนดอน ฉันมีไอเดียเจ๋งๆด้วยล่ะ ม้วนหน้าแล้วก็เปลี่ยนชุดในทันที นี่นี่ดูฉันนะ เอาเอาเดี๋ยว เมเบิลเธอหายไปไหนแล้วอะแต่ไม่มีอะไรมาหยุดยั้ง challenge นี้ได้หรอกนะ ไปไปหมุนตัวไปให้ทั่วบ้านเลย ฉันมาแล้วฉันมาแล้วแบรนดอนอ้าวการเปลี่ยนภาพมันไม่ได้ผลหรอ เธอม้วนหน้าไปทั่วบ้านเนี่ยนะ นี่เธอจะบ้าไปแล้วหรอเมเบิล มาได้เวลาร่วมมือกันแล้วล่ะ ผู้ติดตามชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วนี่ คนทั้งโลกกำลังรอให้แบรนดอนกับลีอาน่าเต้นคู่กัน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะแล้วสิเฮ้ยนี่มันอะไรกัน ไม่เห็นจะมีอะไรพิเศษเลย ก็แค่ไอเดียอีกอย่างหนึ่งของเมเบิลการเต้นรำเนี่ยสุดยอดมาก ซึ่งเผอิญเผอิญว่าบ้าน TikTok สุดหรูหราขาดสิ่งนี้ไป เฮ้ย ปิดกล้องที เราจะมาโพสอะไรแบบนี้ไม่ได้หรอก เมื่อไหร่ไอเดียพิลึกกึกกึ๋ยของเมเบิลจะหมดสักทีเนี่ย แต่ความสนุกสนานเพิ่งจะเริ่มต้นเองนะ เลียนแบบโซฟีหน่อยดีไหม ว้าวว้าวกุญแจกลายเป็นรถยนต์ไปแล้วไม่จำเป็นจะต้องใช้เวทมนต์เลยด้วยแค่ต้องใช้ TikTok แค่นั้นเองโซฟีโซฟีสอนฉันหน่อยสินะนะก็ได้ก็ได้งั้นก็ตามฉันมามันง่ายมากๆเลยล่ะก็แค่ต้องโยนกุญแจเดี๋ยวกล้องก็ทำทุกๆอย่างให้เองแหละดูสิสำเร็จแล้วแต่ว่ารถคันนี้ไปไหนไม่ได้ไกลหรอกพยายามเข้านะเมเบิลบางทีโชคร้ายของเธอก็อาจจะกลายเป็นโชคดีก็ได้เนาะ วันนี้ทุกคนตื่นเต้นตลอดทั้งวันว้าวได้เวลาทำคลิปโฆษณาและทำเงินแล้วจ้ามีข้อเสนอดีๆเยอะแยะมากมายแต่ฉันยินดีโฆษณาของแบบนี้ ทุกคนค่ะการมองโลกเป็นสีฟ้ามันตาสุดๆเลยล่ะคุณคิดว่ายังไงเหรอคะถ้าชอบก็กดหัวใจได้เลยนะคะและสิ่งที่ลีอาน่าชอบที่สุดนั่นก็คือลิปสติกแท่งใหม่เธอจะต้องชอบมันแน่ๆส่วนแบรนดอนก็กำลังขายสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดนับพันเครื่องมีกล้องสองตัวกับกล้องพิเศษแปดตัวด้วยนะครับทั้งคลาสสิกและอินเทรนด์สุดๆเลยล่ะครับในบ้าน TikTok สุดหรูหรามีโฆษณาพอสำหรับทุกๆคนแม้แต่เมเบิลก็มีโอกาสที่จะโด่งดังสเปรย์ปรับอากาศอย่างนั้นเหรอค่ะได้เลยค่ะแต่ก็น่าเสียดายที่กล้องไม่สามารถถ่ายทอดสดได้เอ้าอย่าไปสีชนะสิ แต่เวลาแปลงโฉมเมเบิลผู้ยากจนให้กลายเป็นคนร่ำรวยตัวจริงแล้วล่ะเริ่มจากเปลี่ยนสไตล์ก่อนก็แล้วกันโอ้โหมีอะไรต้องทำเยอะเลยนะเนี่ยแต่โซฟีนั้นทำได้ทุกๆอย่างในหัวของเธอมีแต่ไอเดียเจ๋งๆเพียบเลยอย่าไปไหนนะเดี๋ยวฉันกลับมาแป๊บนึง ลองชุดนี้ดูสิเออไม่ไหวเธอไม่เข้ากับสีชมพูเอาซะเลยลองอะไรที่มันคลาสสิกหน่อยก็แล้วกัน เอ้ยพิลึกกึกกึ๋ยจริงแท้ เรากำลังถ่ายคลิปวิดีโอเกี่ยวกับความหรูหรานี่นา โอ้เยี่ยมเขาแจกรางวัลด้านแฟชั่นกันที่ไหนนะจ้าจ้าไปเลยจ้าที่รักเธอยังแปลงโฉมไม่เสร็จจ้าแม่สาวน้อยได้เวลาไปหาลีอาน่าแล้วเครื่องสำอางของเธอจะเปลี่ยนเมเบิลให้กลายเป็นสาวที่สวยไปปังเราจะทำให้เธอสวยจึ้งสะพรึงสุดๆเลยล่ะคอยดูสินี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของลีอาน่า การแปลงโฉมของเมเบิลถือเป็นงานช้างเลยเหรอ เธอชอบป้าชอบป้า ชอบจ้ะตอนนี้เมเบิลดูเหมือนเออ TikToker ที่รวยอูฟูแล้วล่ะมามามาทีนี้ก็มาทำผมกันต่อเลยทุกๆอย่างจะต้องสวยไร้ที่ติอ่ะและแน่นอนว่าจะต้องมีเครื่องประดับด้วยมันจะทำให้เธอดูแพงขึ้นยังไงล่ะอย่างน้อยๆก็ต้องได้ไลค์หลักหมื่นแน่ๆเอาเลยเอาเลยแสดงให้ TikTok เห็นว่าใครกันแน่ที่เจ๋งที่สุดเธอคิดถึงฉันไหมแบรนดอนโอ้ยดีใจจังที่ได้เจอเธอเมเบิลพร้อมที่จะเรียนรู้ท่าเต้นกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋บน TikTok หรือยังเชื่อฉันเถอะนะมันไม่ยากหรอกเพียงแค่ขยับแขนโถโถโถไม่เอานะไม่เอาไม่เอาโอ้ยเมเบิลเธอเอ่ยอีกแล้วนะเธอทำผิดพลาดหมดเลยเนี่ยเทรนด์บน TikTok มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะไม่ต้องมาเปลี่ยนท่าตามใจชอบเลยเข้าใจไหม
What? Stop. No!
เธอจะต้องทำตามฉันเป๊ะๆ การฝึกฝนส่งผลแล้ว ปรากฏว่าเมเบิลเป็นนักเรียนที่เก่งกาจไม่เบา
Wow.
โอเค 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 ตอนนี้เมเบิลเป็นสมาชิกบ้าน TikTok หรูหราเต็มตัวแล้วจ้า ว้าว จะต้องฉลองด้วยคลิปใหม่นี้แล้วล่ะ ลุยเลย ลุยเลย ความพยายามอย่างหนักของเธอส่งผลแล้ว เย้ เมเบิลโด่งดังแล้วจ้า เธอดังมากซะจนมีคนจะต้องออกจากบ้านหลังนี้ไปซะแล้ว โอ้ไม่นะไม่ อินฟลูเอนเซอร์ธรรมดาธรรมดา จะมีชีวิตรอดในโลกที่โหดร้ายได้ยังไงกันล่ะ เริ่มจากแบบนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะเพื่อนเนาะ ขอให้เงิน TikToker ยากจนหน่อยได้ไหม คุณชอบ TikToker คนไหนมากที่สุดกันเหรอ ลีอาน่า แบรนดอน หรือว่าโซฟีอ่ะหรือว่าจะเป็นเมเบิลกันละจ๊ะ บอกพวกเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องทูม ทูม SELECT ยังไงล่ะ